สำหรับคนที่เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมต้องเจอแบบนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
เออปัดคอเนาะ
แม่นเลยเนาะอย่าซะ สำหรับคนที่ทำบ่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกัน อ่าตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยเนาะโดย กับช่องบ่าวลีสะพานบุญ Channel พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ้าวมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยทางทีมงานเพิ่นพากันมาเนาะบัดสุกูทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมา เที่ยวเนาะหรือว่ามา อ่าถือโอกาสมาทำบุญน้ำเนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวัดภูข้อวสันอยู่ทาง อ่าเมืองอหย่างก็เมืองอหย่างก็บ่เชียง อันนี้เมืองอหย่างก็ เมืองจำพรแขวงสอนเขตพี่น้องเอ้ย เจ้าสบายดีทั้งเทิงเนาะ <laughs> โดยเคยเห็นแข่ได้กินนี่ โดยอยู่นี่ได้มีแข่น้อยพี่น้องเอ้ย โดย อืมเด้นี่นะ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  นี่นะแข่น้อยนี่นะ ลูกมันพี่น้องเอ้ย
ที่ตัว
อ่าลงแล้วมันลงเลย หัวรีบลงเลย อ่า
แม่มัน
แม่มันแม่มันนอนอยู่พุ่นน่ะ <laughs>
ลูกมัน
สบายดีเจ้าโดย ไปลงแล้วบ่เสียงเห็นอยู่ลูกมันตัวนี้ก็ใหญ่เติบได้กินนี่ อ่า โดยโดยโดย ไป ไปแล้วพูดละทางใช้ ผู้ทางบ่เตียงเพิ่นไปทางผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ปะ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  อ๋อคักกะลินี่พี่น้องเอ้ย สถานที่ กว้างขวางวัดนะพี่น้องเนาะโดยมา เที่ยวมาพักมาชมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พักผ่อนหย่อนอารมณ์หรือว่ามาถือโอกาสมาทำบุญพี่น้องเอ้ย ในวัดในวาเนาะนั่ง สมาธินะเป็นที่สงบร่มเย็นพี่น้องเอ้ยโดย คักดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่เท่า โดย เห็นเจ้าเห็นอยู่บ่แขกกี่นี่
เห็นอยู่เจ้าเห็นอยู่ หลายตัวอยู่ได้
โดย
แม่นเลย
สวัสดีเจ้า
โอ้สบายดีเนาะ <laughs> อืม มีน้องเตอร์เพิ่นก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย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 พี่น้องเอ้ย
กลับไปบูชาเรียบร้อยเนาะ
อ่า
ขอพรเรียบร้อยแล้วบ่
ใช่
เรียบร้อยเบิดแล้วได้สรุปไปใช้
พี่สบายดีทั้งนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยโดยเห็นอยู่บ่เขน
สบายดีนะหัวเขนะลงแล้วนะลงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ หัวน้อยเลยแขนน้อยพี่น้องเอ้ย
ลงเลย
มีอีหลีมีอีหลีแต่ว่ามันเป็นตัวน้อยพี่น้องเอ้ย
ที่เห็นหัวมัน
เด้ขนาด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 
อืมแม่นเดียวนะ
แขนน้อย แม่เพิ่นจักอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ได้น่ะปั่น
แม่เป็นรูปปั้นบ่ โดย อ่า สบายดีทั้งบ่บุญป้าจอยเนาะ
สบายดี
โดย
เจ้าเห็นแล้วบ่แข
เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
บ่คำบ่เห็นเขาสิยุ่งจะลงนะ
จะลองมันก่อนบ่
ว้ายอย่าให้ข่อยลง
เพิ่นเอามาปล่อยบ่หรืออะไรเนาะ
บ่มาปล่อยคือสิบ่มาเองเนาะบ่ลี
เห็นว่ามันมันน้ำท่วมมันไหลมานะ
บ่เพิ่นเอามาเอาไว้นี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้
อนุรักษ์ไว้เนาะ
อนุรักษ์ไว้
โดย พี่น้องเอ้ย อ่า เจ้าสบายดีทั้งลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โดย สบายดีเนาะ ทั้งบ่เตียงพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
มัน มาแบบมาจะเล่นสงกรานต์แล้วก็มาเลยบ่
แม่นแบบว่ามัน
ยันมันค่ำในกับปานนั้นน่ะเบิ่งนี่เนาะ
มันก็บ่เรียบร้อยแน่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่า ชุดชุดซิ่งๆแน่มื้อนี้
ข้าวมาค่ำช่วงค่ำนี่กับปานนั้นพี่น้องเอ้ย
โอ้น้องวิลลี่ก็จักนั่งเฮ็ดหยังกับแม่เพิ่น
อ่า โอ้ยนางขอพรบ่ลูกล่ะ <laughs> ฮะนางเฮ็ดหยังอะน่ะโอ้
หลังมีแต่ไก่ป้า
ยพี่น้องไอ้คักแท้นี่ ภาพมันนี่ภาพเพิ่นเฮ็ดสงอกอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งหยังลูกหล่ะเบิ่งหยัง
เบิ่งแม่อีบ่
เจ้าเบิ่งหยังลูก พากันนั่งเบิ่งพากันนั่งเบิ่ง
<laughs> เฮ็ดสงอกสงแงกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า สบายดีทั้งบ่าวคำเนาะ
โดยสบายดี
โดย มาเบิดคู่คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาลอกคำๆเนาะ
สบายดี
เบอสบายดีเนาะเบอเบอนี่เดินทางบ่
แม่นแม่นเดินทางกับไทย
โอ้ลงเทพได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาเอาเอาไปไปไปถ่ายรูป อ่าสามพ่อแม่ลูก <laughs> ไปถ่ายรูปก่อนพี่น้องเอ้ย โดย
สาวทางไหน สาวทางของหน้าเลย
เด้หั่นน่ะ โดย อ่าบาบุญไปนั่งฟังแมงอีน้ำกัน
บ่แม่นแมงอีได้นี่น่ะ
เพิ่นแมงยังซะ กับแมงอ
บ่แม่นี
แต่ว่าแมงยังซะ
แมงวีนี่น่ะ
แมงวี โอ้ไปเลย
เอามันห้องวี
พุ่น
วี
ลุงเฮิมไปคุบไก่ป่าแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่แม่นี่ได้ไก่ป่าเดี๋ยวมันตัวได้น่ะ
ไก่ป่าบ่นี่ฮะ
แม่น
ตัวจริงบ่นี่น่ะ
จริงมีแต่ไก่ป่าแถวนี้
ไก่ป่า ไก่ป่าอีหลี
เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะ
แม่นเพิ่นอนุรักษ์ไว้
โอ
ไก่ป่า
้
ไก่ป่าอีหลีบ่ได้ตัวอะไรบ่ลีเอ้ย
เบิ่ง ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่คือไก่ป่านะพี่น้อง
แต่ คือธรรมชาติข้างอีหลีอยู่นี่เนาะ
เอ้าข่อยว่าอยู่นาสิทง
มีเบิดเลย
ปอแต่ก่อนนี่เป็นดงเลยเด้อนี่เนาะ
แม่นเป็นดง แต่ว่านี่เพิ่นเพิ่นอนุรักษ์ไว้ห้ามห้าม
อ๋อ
คนไก่ป่าใหญ่สุดแต่เท่านี้นะ
ในชุดบ่นี่ฮะ เป็นโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมไก่ป่านี่มันเกิดมาเองบ่บ่บุญ
เอ้า เกิดเองอะเนาะ
เกิดมาจากไข่เนาะ
ไม่เกิดจากใคร
บ่มาจากป่าเลยเนาะอยู่ในป่าเองมันเลยเนาะ
ไก่กับไข่นะเกิดก่อนกันมัน
นี่ จะว่าอะไรเกิดก่อนกัน
ยากอยู่นะ
มันบอกเนี้ยเนาะถ้าบ่มีไก่ก็บ่มีไข่ถ้าบ่มีไข่ก็บ่มีไก่
เพิ่นว่า อันอันเพิ่นตัดสินมาเพิ่นตัดสินมานะเพิ่นว่าเพิ่นว่าไข่หรือว่าไก่นี่แหละ ไก่นะ ตัดสินมานะ
ตัดสินเลย
ตัดสินแล้ว
ไอ้ชานตัดสินข้างในบ่
ตัดสิน
ไก่กับไข่ไปเกิดก่อนกันเนี่ยนะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นว่าตัวไก่แต่บัดนี้ไข่มันมาได้ใช้บัดนี้
แม่นบ่
บ่ได้คันมาคันว่าสิเถียงเรื่องไข่หรือเรื่องไข่เกิดไก่หรือไข่เกิดก่อนนี่
เจ้าว่าเจ้าว่าในลุงไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
อันนี้นี่อ่าสำหรับลุงลุงลุงบ่บ่ออกความคิดเห็นมันมันบ่ยากมันบ่บ่ฮู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นแบบใด
บ่ มันเฮาเฮา
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องลำดับโลกอันนี้พี่น้องเอ้ยไผก็หาคำตอบบ่ได้
เอา เพิ่นตัดมาเพิ่นว่าไก่เด้
ไผตัด
ไก่ไผตัด
เอ้าเจ้าลองพิมพ์เข้าไปเบิ่งใน YouTube
เชื่อขอโทษว่าว่ามันมันมันหลาย
บ่มันมีคนหนึ่งตัดอีกคนหนึ่งเด้ซะ
อ่า
สิเด้
จักแล้วข่อยก็บ่ฮู้แต่แต่
มันมีหลายมันมีหลายคนถกเถียงกันมันบ่มีมันบ่จบ
แม่นแต่แต่สำหรับข่อยกับไก่กับไข่บ่มีหยังเกิดก่อนกันนะ
มันต้องมี
มันต้องมีเนาะ
คอยว่าคอย
ถ้าบ่มีก็
มันมีแต่ว่ามันบ่
บ่
บ่ได้
คอยว่ามันต้องเป็นไก่
มีที่ฮู้ที่มา
ห่านแต่ไข่มันมาได้ใช้บัดนี้
แล้วมันจึงมีไข่ บอกแบบคล้ายๆว่าไก่มันผุดขึ้นมา
ฮะ
แล้วมันก็จังไข่
บ่ถ้าถ้าว่าไข่เกิดเองนี่ได้ ย้อนหยังซุมื้อนี้ไข่บ่เองได้นะ
แล้วมันสิออกมันจะใช้บัดนี้
เออ
นั่นเด้จัง
แม่
ไข่มันสิมามันต้องเป็นไก่บ่บุญเลย
ต้องเป็นไก่ก่อน
และและ
อ้าวแล้วไข่มันมาได้ใช้บัดนี้
แม่นจังไข่
บ่เพราะมนุษย์เฮานี่คือกันได้บ่บุญเด้
มันมาจากไสครับมื้อ
คนเฮาจุดกำเนิดแรกก็แบบผุดขึ้นมาเป็นโตเลยเด้เป็นยิง
แม่
แม่นต่อไปก็อ่าจังจังมีเอาอวัยวะ
แม่น
ตะกี้
อวัยวะเพศ
อวัยวะเพศแต่ก่อนนี่บ่ได้มีเด้เพศชายเพศแม่
แม่นแม่นแม่น
ลิงแน่นอนกินเนาะ
บ่แม่นบ่เกี่ยวลิงก็คือลิงลิงก็มีเพศคือกัน
บ่เกี่ยว แม่นบ่
โดย
เห็นอันเป็น
แต่ว่ามนุษย์เฮานี่ตะกี้บ่ได้มีหยัง
ไก่นี่แหละเกิดก่อน
แม่นบ่
มันก็จังมีมีไข่
เอาก็ไก่ข่อยก็ว่าอยู่ไก่
เออแม่นของเจ้าอะไรถือเจ้าแล้วบ่บุญ
เออ นั่นแหละเขายังว่าอยู่มันเถียงกันบ่จบคันสิเถียงกันแน่นี่นะโอ้ยมันต้องว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเจอไก่กันยาวเติบเนาะพี่น้องเนาะโดย
ไปเถอะครับไปเถอะไปเนาะค่ำละ
อีกแล้วเดี๋ยวสิไปเถียงกันเรื่องเรื่องไข่มันอีกเนาะ
บิวเอ้ย กลับได้ลูกละ
โดยผู้ภาษาคู่ก็แม่เพิ่นอยู่
โอ้เต้น
เต้นอีกบ่น่ะ <laughs> โดยต้นยังฉันลุงตัวนี้
ใช่เนาะอันนี้ต้นคอย
เฮ้ยต้น
หอนบ่เติม
หรือว่าต้นสมพอ
ต้นพอแม่นบ่
ต้นมักสมพอบ้านเราแต่ว่าอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นต้นคอย
กินกินได้บ่นี่ กินได้บ่
กินได้หมากมันพี่น้อง
แม่แม่กิน
คนก็กินได้หมากมันน่ะ
แม่นบ่
โอ้โอ
แม่นหมากมันออก้สี
ยัง
สีส้มๆ
มีมีกินสปอนเซอร์บ่
มีมีเกือบทุกชนิดเลยนะต้นไม้แถวนี้เนาะเบิ่งแล้วก็ได้
โดย มีต้นมีต้นข้อต้นคอย
บ่เนื้อที่ยังมีอีกไกลบ่นี่
พุ่นแล้วหอบเบิด
เอาเขาว่า
โอ
เขาว่าอยู่นาสิบธง
้ นาสิบธงมาบุญแล้ววะ
ทงนะทางทงน้อยกับทงใหญ่กัน
เอา เอาเอาตรงน้อยนะตรงใหญ่
แต่ว่า
เจอหน้าเจอหน้าบางคนก็จะชื่อว่าแล้วบ่บุญเลย
แม่น
แม่นะ
เนาะ
สามเท่านี่ก็ยังบ่ซ้ำ
แต่ว่า
เป็นกระท่อมนั่ง อ่าภาวนากลางคืนเนาะ
ภาวนา
โอ
แต่ว่าสำหรับวันนี้มานั่งได้นะโกนหัว
้ เจ้าเจ้าไผก็ได้เบิดหั่นแหละบ่บุญ
แม่นบ่ข่อยบ่ได้จิตใจข่อยบ่สงบปานใด
มันบ่มีไผสงบมาแต่ตั้งแต่ต้นหรอกเอาเว้านั่นน่ะ
แม่น บ่ได้นะข่อยน่ะ
ไอ้อย่าไปดูถูกตัวเองไป
กลับไปเดินทางกลับเด้อล่ะเด้อ
ซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมีเรื่องกันในวัด
โดย นอกจากเรื่องไข่กับพ่อแห้งเลยถึงว่าเรื่องอันสมาธิอีก
พี่น้อง
สรุปมาเที่ยวเลยมาตีกัน
เหรอพี่น้องเอ้ยเอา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 
ไปไปทางนี้พี่น้องวันนี้ไป
เออวนวนวนไปทางนี้เลยก็ได้ปะ
ออกเลยออกเลย
ปะปะ
ใช่ พี่เด้อพี่เด้อโดยโดย
อ๋อ
พี่เด้อ
ไปเรื่อยๆ
ไปพี่น้องเอ้ย
ก่อนวันพักผ่อน
แล้วก็คักนะ
สูงเลยต้นไม้กันเนาะบาบุญเนาะ
ครับครับครับ
โอ้ โห
เพราะว่าอยู่ อุดมสมบูรณ์แบบ
แม่นอุดมสมบูรณ์คักก็ดีเลย ยอมรับเลย
หากไม้เพิ่นก็เอาเฮ็ดมาเอามาให้ซื้อผ้าได้นะ
โดยผู้พี่พี่น้องพี่น้องเอ้ยต้นหยังต้นบกบ่ต้นนี้
ต้นเปื่อย
ต้นเปื่อยบ่ ปีนี้ข่อยเบิ่งนึกว่าบ่บุญ
ต้นงิ้วปีนอยู่
<laughs> เออ โดยคักกะลีได้พี่น้องเอ้ย
บ่ว่าบุญว่าได้ต้นงิ้ว
ธรรมชาติเนาะ
โอ้เพิ่นกำลังสิสร้างอันนั้นเลยนี่
โดย เฮ็ดคักกะลีสถานที่เนาะ โดยถ่ายรูปบ่ลุงสิถ่ายให้ เด้อ
อันนี้ตะกี้เพิ่น
มีเฮาจิโกะกิเกียดมันพี่น้องไอ้มีครบเอ้ยคือแขกคือแขกอยู่กินนี่
โอ้ยบ่ครับยูนหมกกันว่าในหมักกันว่า
แม่น
อันนี้เข้าไป
แม่นบ่ <laughs> เป็นธรรมชาติป้าคักกะลีนี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อหมกม่วงบ่ดี
มะม่วงก็มีบัดนี้
ถ้าบ่อยู่วัดเขายึดเพิ่นได้ดินี่
อ้าวเฮาก็ขออนุญาตนำเพิ่นก็สิเป็นหยัง
ได้บ่
แต่แต่ว่าต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเฮาก็บ่เป็นหยังดอกไป เพราะว่ามะม่วงหลายอยู่ดอกยามนี่
อันว่าเจ้าเคยขึ้นบ่ ขึ้นเชียงพระไม้เป็นหิน
บอกไปเลยว่าบุญนี่
นี่เด้นี่ ขึ้นเชียงบ่ตามเจ้ามีบุญเจ้าก็เชียงได้เป็นไม้เป็นหิน
โดย
ศาลาเพิ่นได้เนาะบ่ดีเนาะ
โดยที่อันว่าไว้ที่พระพุทธรูปเนาะ โดย คือซีเมนต์เบอร์รี่เห็นอยู่ อ๋อ
บ่ได้ขึ้นมาทางนี้บ่
ไปทางนี้ก็ได้มั้ง แม่มันเริ่มมีเสียงเพลงแล้วเด้บัดพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็ได้
เจ้าสิพาเจ้าสิไปเบิ่งเป็ดบ่
มีเป็ดอีกบ่
มีนะ
บ่บุญจักดีได้ลุงเอ้ย
พุ่นผีเป็ดได้อยู่นั่นนะ
มีผีเป็ดอีกบ่
มีเบิดอันนาแบบเสียบตับเสียบใส่มีเบิดนะ อยู่พุ่น
ทางพุ่นวะ
เออ
ไปทางใดเฮา
พูดไปพุ่นทาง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 เมืองพุ่นนะ
ใช้บ่เตียงดิ
ได้ไปเบิ่งบ่ มีนะ
กำลังมา
วัดนี่แล้ว
อยู่ในวัด
เลยมาเจอกันอยู่นี่ก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย่อเพิ่นว่าห้องน้ำสะอาดแม่นบ่
สะอาด
นอนก็ได้เพิ่นว่าบ่เตียงว่ะ
มีอันนั้นเพิ่นติดแอร์พุ่น
อ๋อ
บ่ได้ติดล็อกช่องลมเพิ่นระบาย
ออกไปดีเลยบ่บุญ อ่าพี่น้องเอ้ยคักกะลีบรรยากาศ โอ้พี่น้องเอ้ย เนาะ ใส่ละ ใส่หมูคู่อยู่ใส่ละพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าเป็นได้ปลาจอยขาลอยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย คนแห่งอันนั้นอยู่ ยังพาย่าง
สบายดีเนาะ
<laughs> สบายได้ออกกำลังกายสงบยอมรับเลยกลางคืนแห่งคักเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่
เอาดิ
โดย
อันนี้จะว่ายัง
ไม่
เราสังเกตเบิ่งดีๆ
เราเขียน
เจ้าหาคุมื้อนี้บ่ได้มีนะ
ตีเกียนเนาะ
อ่าเด็กน้อยเกิดใหม่ สิบสี่ สิบห้าบ่ฮู้ซ้ำอันนี้นะ
ทันได้ขึ้นอยู่
แต่ว่าเด็กน้อยสิบสี่ สิบห้านี่บ่บ่ฮู้ซ้ำ
คักกะลินี่เนาะ
อันว่าตีนเกียนนี่บ่แม่นไม้เย็นดังนะไม้ขะยูงนะนี่
แม่นบ่
แม่นไม้ขะยูง
งามอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย อืม อืม แมงอีอีอีอยู่พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ อ่า สงบร่มเย็นเนาะ โดย อ่า พี่น้องสูงก็สูงปุ๊ คักกะลีเป็นดงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะใน ในวัดพี่น้องเอ้ยโดย มีกล้องวงจรครบเซตเนาะ ติดไว้อย่างดีพี่น้องเอ้ย โดย อืม เฮ็ดหยังลูกหลานนะ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เอ้า <laughs> ผมมีอี แต่บ่มีเสียงมันจักจั่นเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นรับแล้วบ่ เริ่มนอนแล้วเนาะ เบิ่งแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม บ่เสียงมาเรื่อยอยู่บ่วัดนี่
บ่ได้มาแต่ถึงเลยนะ
จักเทื่อแล้วนับได้อยู่บ่
ก่อนเข้าพรรษา ประมาณสาม
สามเทื่อโอ้
ยังมาเพิ่งมาทำบุญสังฆทานนี่อยู่
จากบ้านเฮามานี่เฮ็ดได้บ่ห้าสิบโล เฮาอยากฮอดอยู่ห้าสิบหลักเนาะบ่ฮอดบ่
บ่ฮอดดอก
สามสิบปลายบ่
สามสิบเพิ่นก็ประมาณเช้านี่แหละ
ครับ กลัวอยู่ไดจากบ้านเฮามารักสามสิบห้าก็
รักสามกับเช้า
สิบปลายเช้าแล้วไดมารักสามสิบห้าเลย
เนาะ
แม่นมาพี่ก็โอ้
เพราะว่ามัน เนาะ
เนาะบ่เติม
รักสามมา
เฉียดสี่สิบโลพุ่นแหละข้อยเบิ่งนี่ ไกลเติบพี่น้องเอ้ย
ปั๊มน้ำมันมาสิบเจ็ดเลยปั๊ม
ฮ่า ลายแห่งจัก
ทางมาบ้านเนาะ
เนอทางบ้านเจ้าทางนี้บ่
เอ้ากับเงิน
โอ้เข้ามานี่บ่
บ่ เมื่อรักสามกายพุ่นเลย
โอ้ โดยโดยโดย หาดอีอีอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำ
ไปแม่ห้องน้ำแม่ ไปไปรองเท้ากับบ่ใส่ คักกะลีบ่เสียงเนาะเพิ่นเฮ็ด อ๋อกลางคืนแห่งสิสงบคักพี่น้องเอ้ย กลางคืนนี่สงบร่มเย็นคักไปหยังแล้วนี่ อ่า แต่บ่เห็นทางอันนั้นเพิ่นอยู่ไสเนาะทางเจ้าอาวาสทางวัดเพิ่น
เพิ่นเพิ่นอยู่เทิงพุ่น
อยู่ในพุ่นบ่
แจ้งขึ้นไปอยู่กินนี่
อ๋อ
เพิ่นกำลังเริ่มสร้างมันน่าจะเจดีย์นั่นแหละ
อ๋อ
อยู่เทิงเพิ่นกันพระอาจารย์เพิ่นนั่งอยู่เทิง
อยู่ในพุ่นเนาะ
บ่ได้ขึ้นไป
มีหลายรูปบ่อยู่ในนี่
น่าจะลายอยู่ แต่ว่าเพิ่นประจำแบบว่าอยู่กุฏไป เป็นโต
กุฏิไผของไผของไผของมันเนาะ แต่ว่าอ๋อยอมรับว่าบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเนื้อที่นี่ บ่ต้องเว้าถึง
อืม
ย่างเผลอๆนี่ลงกัน
จนลงจนเริ่ม
พี่น้องเอ้ยอือ
มุมพุ่นยังง่าย
แม่นยังพูดนี่พี่พูดพี่อีกบัดนี้เห็นนึกว่าน้อยๆแล้วตะกี้ อ้าวโธ่พี่น้องเอ้ย น้อย
บานไปหากินกระแลมนะบานนี่
กินกระติมถ่าว่าป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเด้อ โดย อ่า โดยทำหน้าที่แล้วบัดนี้เนาะ
โดยเจ้า
ทำหน้าที่
เปลี่ยนแม่เพิ่นเปลี่ยนแม่เพิ่น
โดย
จักเล็กจักหน่อย
นั่นอมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งไว้เด้อบ่บุญพ่อที่ดีต้องเป็นแบบนี้
ว่าจะคือใช่หรอ อ๋อ
ลุงนี่ชุดลายเมื่อฮอดบ้านนะช่องลุงมีแต่ลุงเลยเอาไปพวกเขาน้ำให้เมียกินแล้วก็
บ่
โดย
เอาลูกเอาเต้า
บ่บ่ เมียจมกูเรื่องจริง
สั่นแหละคันว่าแล้วเจ้านั่นบ่ยอมรับความจริง
เพิ่นกัดกันพี่น้องเอ้ย
เออหลานเนาะ
<laughs>
บ่ได้คือเว้านี่
คือว่า
คนละเรื่องบ่
คนละเรื่องนะ เมียจมกูมื้อ
ต้องถามป้าเจ้า
โดย
เนี่ยพูดความจริงไง
โดย
ถามก็แม่นแล้วว่าเวลาเว้าอันนั้นเนาะ
เอา
เราบ่ฮักลูกเราสิฮักไผลูกเราคนเดียวนี่
บ่นะ
เจ้าอะต้องฮักข่อย
แน่น
เจ้ามีลูก
อย่า
แต่ก็แพงอยู่เด้อ
อย่าไม่หอมหอมแก้มไม่ค่อยเบิ่งอยู่ในวัดอีกได้หั่น
อย่าเฮ็ดได้อย่าเฮ็ดได้
อืม
บาปได้ในอยู่
บ่ได้เนาะ
บ่บ่บ่
วัดได้
เอาแสดง
บ่บาปหรอกหอมเมียตัวเองบ่บาป
บ่ว่าบ่
บ่บาป
ผมมือก็ได้เนาะ
ฮะ
ผมมือก็ได้เนาะ
ได้เบิดได้เบิด
บ่ได้แล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ยแค่นั้นฮักแพงกัน
เพลงไหนเพลงไหน
สิเป็นหยัง
จะเพลงข่อยดีดอกบ่
แก้วตาดวงใจเลยนี่น่ะ
จุมือจะฟังเอาบ่ดี
เออ
ว่าอยู่ในรถ
ข้อยมีหลักฐานแล้วอยู่ใน
เออ
ว่าอยู่ในรถนั่นคือบ่ว่าแบบนี้
คลิปข้อยคักแน่
เออ
พี่น้องเอ้ยห่านลุงเฮิมประจานทั้งนี้บัดทั้งนี้ประจานลุงเฮิม
ว่าอยู่ในรถมันว่าโอ้ยกูบ่อยากฟ้าเมื่อดอกยันเมียกูอันนี้
โดย
ยันยันเห็นฮอดเมียไว้
อืม
ค่อยขับเมื่อดอกกูเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าลุงอะนะ
โดย บ่หยอกกันภาษาหมู่เพื่อนบ่
แม่นเว้าในรถนะเพิ่นว่า
โดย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 
โอ้ยฟ้าเมื่อดอกเพิ่นว่ายันเมียกูห้ายันเมียกูใส่หนึ่งเข้าเพิ่นว่า
โดย
ถามดีป้าจ้อยใช่มันหนึ่งเข้าจักเทื่ออยู่บ่ว่าบุญน่ะ
บ่ได้
ฮะ
หนึ่งหนึ่ง
เช็ดช่วยป้าจ้อยก็หนึ่งเองได้
อ่าแล้วเพิ่นว่ามีแต่เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเพิ่นเบิดเพิ่นว่า
จุจุจุไพ่น่ะแม่นแล้วเราบ่อยากให้ข่อยใส่ลุงเฮิมเจ้าฮู้ว่าอันขี้ขี้พลอยอันทานนะเราสิเอาพึกลงใส่แบบว่า
บ่
มันสิบ่ติดจักเทื่อเฮาสิบ่ใส่จุไพ่ยามใดยามนั้น
แหมเฮ็ดหยังบ่เป็น
โอ้
เนี่ยย่องเจ้าของ
แบบนั้น
ผมก็เป็นมุ้ยกันเนาะ
<laughs>
ญาติเมียใช่
เออ
เจ้านี่พยายามทำตัวเฮ็ดหยังบ่เป็น
เด้
เออ
ยันเมียใช้
เป็นไม่ใช่
ป้าจอยทำไส้อะเพิ่นจุไพ่น่ะป้าจอยต้องมาจุเองทูเทือ
บ่อยากเฮ็ดหยังเป็นน่ะนะให้ให้อยากให้เมียเฮ็ด
เป็นเป็นเบิด
แต่ว่า
แต่เวลาขับขัน เวลาอันแบบว่าบ่มีหยังก็บ่เฮ็ดนะ
อีหยังอีก
ข่อยคือกันมีแต่เมียเบิดข่อยก็
อ่าถ้าว่าเวลาหิวข้าวแฮงบ่เฮ็ดเองเบิด
โดย
อันเวลาเมียบ่อยู่
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
กับหนึ่งมาถ้าเฮ็ดของกินน่ะบ่แซ่บน่ะเฮ็ดเอง
แนวมันแน่เนาะ
มันก็มีดีไปคนละอย่างนั่นแหละคนเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยโดย
ถ้าเฮ็ดแซ่บน่ะบ่เฮ็ด
อื
เอ้ยมาลูกมามาขึ้นมา
มเจ้าเจ้าเจ้า
ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่า ก็รอไผซะบัดนี้
รอไผเมื่อแล้วไป
ใช้บ่เตียงออกไปบ่ซะ
เพิ่นออกพูดเบิดอะไร
บ่
เออโอ้อยู่หยังน่ะ
เขาป้าเบิ่นเด้ป้ามุน
แม่นบ่เอาเป็นหยังล่ะไปสิพาไปเบิ่งเป็ดซั่น
อ๋อของน้ำบ่
มีเป็ด
นี่นะไป
พาไปเบิ่งเป็ดบ่
เด็ดกินต้นงิ้วได้
ไป
เพิ่นมักปีนต้นงิ้วเพิ่นว่า
ว่าสิพาลุงเพิ่นไปปีน
โอ้ย รุ่นคอยหนูปีนในต้นงิ้วข่อยบอกความจริงได้
คือว่าเราจะมีกบไฟฟ้า
ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยลูกสาวกับเปียกเปียกหมดเลย
โดยโดย
ทั้งนี้
ใช้เอ็นใช้บาบุญเป็ดนะ โอ้มีเป็ดอีกพี่น้องเอ้ยเป็ดรูปปั้นเนาะเพิ่น อ่า
คือครับอย่างนี้เนาะบ่ดีเนาะ
โดย
เพิ่นเขียนเนาะ
บ่ยอมรับอีหลีพี่น้องเอ้ยคักอีหลีเนาะบัดนี้ อ
ร่มืเย็นสงบร่มเย็น
ม มีโอกาสก็แวะมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เพิ่นเขียน
วัด ภูค้อ
ยามยามฝน
เมืองจำพรว่าซั่นเนาะ
ยาม
แขวงสะหวันนะเขต
เสียงอ่อนนี่
บ่บุญบอกว่าพาไปเบิ่งเป็ดปัดว่า
มือลูกสาวกับพุ่น
คักแต่เพิ่นบ่ให้นะพี่น้องเอ้ย บ่มีคำว่าให้
คือรถยังเหงานอนจ้ำถึง
โดย มีแต่รับกับหัวเท่านั้น
มีแต่รับกับหัว
อ่า
คำว่าแอวว่าเออบ่มี
โดย ใช้เป็ดนะบ่บุญ โอ้ไก่แท้น่ะ
มีไก่ป่าอีกนะวันนี้นะ ถ้าว่ามีคนให้เจ้านอนอยู่เจ้าสินอนอยู่นี่
<laughs>
ได้แต่ลุงลุงนอนได้ได้คำหนึ่ง
นั่น
เออ นอนได้บ่
โดย เออเนาะ
เห็นยัง
พี่น้องเอ้ยไป
ย่างกายที่ขาสั่นเนาะ
โอ้ไก่แท้น่ะปุ๊พุ่นบ่ มีเบิดเลยอันนี้เนาะ มันก็ไก่ไปจักบ่บุญเขาบ่เพิ่นสิ หมู่สิท่าบ่จักบ่ ห่านเพิ่นสิเมื่อแล้วปะปะปะบ่เป็นหยังดอกปะ โอกาสหน้ายังไปเบิ่งก็ได้ปะ นี่ <laughs> โอ้
เออไปเบิ่งเล็กๆหน่อยดิ
เราต้องมักดีได้บ่บุญนะ
เพิ่นมักเป็ดได้บ่บุญนะ
โอ้ เออ
ไก่ป้าบ่
ไก่ปลา
ไก่ป้าบ่ลูกตา
พี่น้องเอ้ย
กาจ้ะ
ปอ เพิ่นเฮ็ดคืออีหลีเนาะมึงนี่
โอ้อีกาบ่ตัวนี้น่ะ
อันนี้ของแท้บ่นี่น่ะ
บ่แม่นแล้ว
ว่าออกไปเลย
เฮ้ยต้นหิ้วเฮ้ย
ปั้นเอา หมุน
อ๋อมีต้นงอกต้นงิ้วอีกอันนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเบิดเนาะพี่น้องเอ้ยไผทำบาปทำกรรม
เกลืออาย
อย่าเด้อพี่น้องเอ้ยไผที่เฮ็ดบาปอยู่อย่าซะเนาะ
เดี๋ยวไปไปพาลูกเธอมาหาต้นนี้ก่อน
โดย เนาะ
เป็นยังต้องเจาะจงมาข่อยด้วย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป
สำหรับคนที่ทำบาปแล้วนี่เนาะบ่บุญเนาะ อ่า คนที่ทำบาปทำกรรมพี่น้องเอ้ยอย่าซะเนาะ อ่า เลิกซะ
เอาต้นงิ้วก่อนบ่
โดย โดยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคนที่ ทำบาปทำกรรมอยู่เนาะพี่น้องเนาะต้องเจอแบบนี้พี่น้องเอ้ยในโลกในอนาคตเนาะ
ขึ้นไปก็บ่รอดลุงเหิม
โดย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ
แต่ว่าน้ำมันสีตู้ๆเด้บุญเลย
ตู้แล้วไปเจ้าปีน
ต้นงิ้วเนาะ ต้นงิ้วอันนั้นบ่หินบ่นะลุง
โดย
เพิ่นเฮ็ดเป็นภาพให้เบิ่งเนาะ พี่พี่น้องเอ้ย อ่า พี่น้องเอ้ย คนที่รับวิบากกรรมได้แบบนี้เนาะพี่ทั้งลุ่มพี่ก็มาเหตุ
มาจอกเลย
ขึ้นไปกับต้นงิ้วพี่น้องถึกไม้เสียบอีก เนาะโดย
มีดมีดนี่
อ่าโธ่
อันนี้ก็เรือตัดคอ
อันนี้ก็ คนลง ทรมานพี่น้องเอ้ย
เออป้าจอยมาเบิ่งไว้แหน่จะจอยว่า
โดย
แก้วตาดวงใจได้เจ้า
พี่ สำหรับคนที่เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมต้องเจอแบบนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
เรือตัดคอเนาะ
แม่นเลยเนาะอย่าซะ สำหรับคนที่ทำบ่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า เนาะเห็นแล้วท้อหดหู่ใจเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องจริงก็เป็นแบบนี้ได้ เนาะแม่นถ้าคนเห็นบาปเห็นกรรมหั่นน่ะ อ่า อ่าโดย
ไปจ้ะ
ไป
เนาะ ไปไปมือ
เป็นแบบเพิ่นบรรยายในนรกนะอันนี้เนาะ เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้าเนาะมีที่ผู้เจ้าเพิ่นบรรยายไว้คือกันได้พี่น้องบาลีได้ศึกษาอยู่ตามหลักพุทธวจนะเนาะเพิ่นก็ อ่ามีคือกันพี่น้องเอ้ยทรมานสัตว์ต่างๆนานาเนาะแบบนี้พี่น้องเอ้ย มีเบิดเลยเนาะสำหรับคนที่เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมพี่น้องเอ้ยโดยโอ้มียังยังมีอีกหลายผู้ทั้งนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยแต่ว่าทั้งเปรตนี่ทั้งเปรตนี่เป็นจะบ่แม่นโตใหญ่ๆแบบนี้ว่าซั่นเนาะเป็น อ่าตามบาลีได้ศึกษาพุทธวจนะมาเพิ่นว่าเป็นชิ้นเนื้อเนาะ ลอยไปในเวหาพี่น้องเอ้ยเป็น อ่าอย่างใดอย่างเนาะพี่น้องไปศึกษาเบิ่งพี่น้องเอ้ยโดย อ่าโตกะ น่าเห็นแล้วก็ ถือว่า คักพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นทั้งอีหยังหลายๆอย่างมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ บ่าวลีเนาะกับทีมงานนี่แหละพาพี่และน้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดี เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนค่ำๆเบิดสุขุสุคนเจ้าโดยมื้อนี้มีโอกาสมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าไว้เจอกันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปแล้วบ๊ายบายตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะโดย